สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมฟรองก์ผมก็กลับมาอยู่ในเกมของ All Star Tower Defense กันนะครับผมก็สำหรับวันนี้ในเวลาที่ 8 โมงที่ผ่านมานะฮะผมก็จะเอา All Star ได้มีการอัปเดตใหม่ขึ้นมานะครับผมก็ คิดว่าทุกคนก็คงรอกัน เยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมแล้วก็คาดหวังว่าอัปเดตนี้จะเป็นอะไรที่ดีนะก็แน่นอนครับผมก็ มาพูดถึงตัวละครกันเลยนะครับว่ามีอะไรมาใหม่บ้างนะฮะ ก็ตัวแรกเลยผมเอมิยะ5ดาวนะฮะ2ก็โกฮัง5ดาวนะครับผมแล้วก็ ตัวละครที่ทุกคนรอกันนะผมเรนโงคุ6ดาวนะฮะ แล้วก็แมกเจแลนนะครับ5ดาวแล้วก็จิระยะ5ดาวนะครับผมแล้วก็ลูฟี่สเน็กแมนนะครับ5 6ดาว นี่ฮะก็ ประมาณนี้แล้วก็อ๋อใช่ครับผม คุมะ5ดาวนะครับผมน่าจะเป็นบาโทโลมิคุมะนะฮะจากเรื่องวันพีซนะ ไม่น่ามีตัวอื่นเลยนะฮะ แล้วก็ อัปเดตอื่นๆนะฮะก็มี แผนที่ PVP ใหม่นะฮะผมก็ไม่รู้ว่ายังไงยังไม่ได้ไปดูเลยนะ แล้วก็เป็นมี DLE ใหม่นะครับผมก็น่าจะเป็นของเรนโงคุนะเท่าที่ผมไปดูมานะครับ เป็นรูปแบบ skill ใหม่ AOE ใหม่นะครับเป็นทรงกลมมั้งไม่รู้ว่ามันคือยังไงนะฮะ แล้วก็โบลี่นะครับผมก็เพิ่มเงินให้มันเยอะขึ้นในอัปเกรดขั้นสุดท้ายนะก็ จาก 1,800 เป็น 5,000 นะเท่าที่ผมไปดูมานะครับ แล้วก็ มีอะไรอีกนะ เหมือนจะมีอ๋อใช่ครับหน่วยออฟนะครับผมนี่ ก็หน่วยออฟนี่ได้จากด่าน จะเรียกว่า tier ไหมเดี๋ยวผมไปดูกันนะฮะเดี๋ยวตัดไปตอนเดินไปถึงนะครับมันค่อนข้างที่จะไกล นี่ครับผมเป็น น่าจะเป็น อ่านว่า challenge ใช่ไหมผม challenge 1นะ ก็ไม่ใช่ land นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนทำไมว่าทำไมมันมีอย่างนี้ก็มี tier land แล้วก็ challenge นะฮะซึ่ง challenge นี้เป็น โหมดของ Demon Slayer นะครับผมเราต้องใช้ ตัวในเรื่องของดาบพิฆาตอสูรในการเล่นนะครับเพื่อเอาโอฟมาซึ่งตอนนี้โอฟยังไม่รู้นะครับว่าทำอะไรได้นะฮะ ก็อ๋อใช่ครับผมแล้วก็โค้ดนะครับผมที่ทุกคนรอคอย ซึ่งเจ้าโค้ดนี้ก็ให้ gem ทั้งหมด750 gem นะครับผมทอง 750 โกแล้วก็ ให้ตัว XP ไปตัวหนึ่งครับผม EXP 3และ5ดาวนะมาตัวหนึ่งนะ ซึ่งอัปเดตนี้ก็เหมือนจะไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมนะน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผมแล้วก็ Story Mode ก็ไม่มีมาใหม่นะฮะก็ยังเป็น ล่าสุดเป็นโซเหมือนเดิมนะครับเป็นด่าน Soul Eater นะ มีประมาณนี้นะผมสำหรับเจ้าอัปเดตนี้นะ ซึ่งถ้าผมตกลงหรือ ขัดตกบกพร่องผิดพลาดก็ขอประการด้วยขอโทษด้วยนะครับ ลิ้นพันแล้วฮะก็ขอโทษด้วยนะครับผมซึ่ง คลิปหน้า ผมก็คงจะรีวิวเจ้า ลูฟี่สเน็กแมนนะซึ่งอัปเดตนี้ผมจะพยายาม รีวิวให้ครบทุกตัวนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็หมดอัปเดตแล้วผมถ้าขัดตกหล่นอะไรก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอคลิปหน้าบายจ้า